ช่องการตลาดที่มากกว่าเพื่อโอกาสในการขายที่มากกว่า เกศจากบางกอกสมาย Property ค่ะ คิดจะซื้อขายบ้านที่ดินคอนโดนึกถึงเกศนะคะ เกศมีช่องทางการตลาดที่มากกว่า มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ มีเอเจนต์นับร้อยที่คอยช่วยขาย อีกทั้งเกศยังมีประสบการณ์ในการขายบ้านที่ดินคอนโด ที่ช่วยให้คุณขายได้ง่ายขึ้นไวขึ้น และสะดวกขึ้น เกศเชื่อมั่นว่าการทำงานอย่างหนัก อย่างชาญฉลาด โดยใช้ระบบประสบการณ์ และช่องทางการตลาดที่มากกว่า จะทำให้ลูกค้าได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง และอย่าลืมดูลิงก์ต่างๆ ที่เกศส่งให้นะคะ เพราะทุกอย่างต้องการมืออาชีพค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะขายอสังหาคิดถึงเกศนะคะ สวัสดีค่ะ